พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ งานแรกของจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ พี่น้องค่ะ วันนี้อยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งพี่น้องพี่น้องสะออนพี่น้องเพิ่นพากันเอาสาดมาปูจับจองพื้นที่นะคะ พี่น้องค่ะกระยายสากะอ่าเอาสาดออกมาปูแล้วล่ะพี่น้อง แต่ย่างย่างไปเบิ่งก่อนว่าอ่าอยู่หม่องใดนะคะ เอ้าสาดฉันไปไสละบัดนี้ โอ้นี่เด้ นี่พี่น้องยายสาอันนี้ก็คือบ่ไกลจากเวทีปานใดค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามาอั่นมาปูบ่ทันเพิ่นพี่น้อง อืมมาปูบ่ทันเพิ่นนะคะ นี่ล่ะค่ะ ยายสานะคะ ให้พวกแม่ๆนะคะ พี่น้องบรรยากาศกะอย่างงี้ล่ะพี่น้องคะเออเออสะออนสอนพี่น้องเพิ่นได้ยินข่าวว่ามาปูสาดแต่ตีสี่พู้นพี่น้อง อันนี้ล่ะค่ะเวทีก็ฉากก็ยังขึ้นไม่ครบนะคะ พี่น้อง เออพู้นร้านของร้านค้าก็หลายค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปย่างเล่นค่ะ พี่น้องขานี่สะออนแรงพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องเด้อท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะท้องฟ้าปลอดโปร่งแดดเปรี้ยงเปรี้ยงพี่น้องขามื้อนี้อยู่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิมากะ เดินทางมาได้เลยนะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ เอ้ายายสาเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยายสาขออนุญาตไปหาหยังกินก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ